สวัสดีค่ะครูหวานนะคะ วันนี้นะคะครูหวานก็จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะเด็กๆ วันเมื่อวานเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกไปแล้วนะคะ วันนี้ครูหวานก็มีกิจกรรมสนุกๆนะ ให้เด็กๆมาลองทำ เด็กๆก็จะได้ทำผลงานไปแบบนี้อันนี้ผลงานตัวอย่างของครูหวานนะคะอู้ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูเลยเลยค่ะ กระดาษ ไม้บรรทัด ดินสอ ดินน้ำมัน ใช้ไม้บรรทัด ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้าน แล้ววาดอารมณ์ที่หนูชอบ วาดใหญ่ๆเลยนะคะ ตรงกลางเลย แล้วนวดดินน้ำมัน แล้วติดลงบนกระดาษ แทนการระบายสีนะคะ สำหรับครูหวาน ครูหวานวาดอารมณ์รักค่ะ แล้วเขียนชื่ออารมณ์และความรู้สึกที่เด็กๆวาดและแปะดินน้ำมันนะคะ ใครยังเขียนไม่ได้ให้ผู้ปกครองจับมือได้นะ แล้วเขียนชื่อของตนเองที่ด้านล่างค่ะ ค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทำอารมณ์อะไรกันเอ่ย บอกครูหวานด้วย อย่าลืมนะคะข้างบน ข้างบนเขียนอารมณ์ที่หนูชอบนะคะ มาให้ครูหวานแล้วข้างล่าง ฝั่งนี้ถูกแล้วค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ เขียนชื่อของตัวเองนะ ใครยังเขียนไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจับมือเขียนได้นะคะ ใครเขียนเองได้แล้วเขียนเลยนะคะ นอกจากงานศิลปะแล้วนะคะ วันนี้ครูหวานจะให้เด็กๆทำการบ้านด้วยนะคะ ก็คือเล่มนี้ ทักษะสังคมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าครูหวานให้ทำหน้าไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เปิดไปที่หน้าที่หกนะคะ แล้วอ่านตามนะ จิตสุขภาพดี มีคุณธรรม สนทนาถึงการปฏิบัติตนที่ดี และระบายสีตัวละครให้สวยงาม เด็กๆดูแต่ละวงนะคะ ว่าเขาทำอะไร อันไหนที่เขาทำดีให้เด็กๆระบายสี อันไหนทำไม่ดีไม่ต้องระบายนะคะ จะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ แล้วดูที่หน้าข้างๆนะคะ หน้าที่เจ็ด หน้าที่ของฉัน ขีดติ๊กถูกในช่องวงกลม ภาพที่เด็กทำหน้าที่ของตนได้ถูกต้อง พร้อมทั้งระบายสีภาพ เด็กๆติ๊กถูกเป็นใช่ไหมเอ่ย อันนี้เขาทำอะไรคะ แต่งตัว เก็บของเล่น รดน้ำต้นไม้ เอ๊ะ ระบายสีผนังแบบนี้ได้ไหมเอ่ย ถ้าไม่ได้ ไม่ติ๊กถูกนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าแปด อ่านตามนะคะ อารมณ์บนใบหน้า ลากเส้นตามรอยประจับคู่ตัวละคร และคำศัพท์ที่อารมณ์เหมือนกัน รูปแรกนะคะ ลากเส้น ดีใจ happy แล้วก็ลากเส้นโค้งแบบนี้ ตืด โกรธ angry แล้วก็เส้นยึกยัก ยึกยัก ยึกยัก เสียใจ sad ยึกยัก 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 ที่เก้า ความภูมิใจในตนเอง ฟังข้อความในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณครู หรือผู้ปกครองอ่าน และระบายสีใบหน้าที่ตรงกับความรู้สึก อันนี้ให้ผู้ปกครองเขียนข้อความนะคะว่าอยากบอกอะไรเด็กๆ เด็กๆฟังแล้วยิ้มหรือบึ้ง ให้เด็กๆระบายสีหน้านั้นเพียงหน้าเดียวนะคะ
เด็กๆคะเราทำการบ้านทำงานศิลปะเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ ถือแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ ส่งมาให้ครูหวานด้วยนะ หนังสือก็เหมือนกันนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปมาให้ครูหวานดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย